มันคือเจ้า Limcat รุ่น Tron ขนาด เก้า มม รูปทรงแบบ เอ อาร์ สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะแน่นอนนะคะ วันนี้น้ำอิงมีของเล่นใหม่นะคะ มาอีกแล้วนะคะ สายที่ชอบปืน custom นะคะ ชอบปืน high-end นิดนึงนะคะ ต้องเลี้ยวเฟี้ยวมาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ มันคือเจ้า Limcat นะคะ รุ่น Tron นะคะ T R O N ขนาด เก้า มม นั่นเองนะคะเป็นทรงรูปทรงแบบ เอ อาร์ เนาะ ปกติอะ Limcat เขาจะทำปืนสั้นนะคะ ออกมา แต่ทีเนี้ยเขามีปืนยาวขนาดจุดสี่ห้าแล้วก็ขนาด เก้า มม เป็นทรง เอ อาร์ แบบนี้มาด้วย สำหรับเจ้า Limcat ตัวนี้นะคะ ก็มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ บวกกับมีค้อมมาให้นะคะ ความยาวค้อมอยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ ทุกอย่างลงตัวสวยงาม สีแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสีออกน้ำตาลทองนะคะ มี Red Dot มาให้ในตัวนะคะ เป็นของ Holosun นะคะ มีราง Picatinny มาให้แล้วนะคะ พร้อมที่จะติด dot หรือว่าติดกล้องช่วยเล็ง หรือว่าติดเลเซอร์นะคะ ไฟฉายอะไรใดๆ แล้วก็มี magazine นะคะมาให้สองตัวนะคะ ก็คือเป็นแม็กใสยาวๆแบบนี้เลยนะคะ และ Limcat ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ magazine ของปืนสั้นได้นะคะ ใช้ร่วมกับแม็กของพวกก๊อกอะไรทั่วไปได้นะคะ นี่ เวลาที่เราหาแม็กอ่าของมันไม่เจอเราก็หยิบจับแม็กสั้นมาใส่ได้นะคะ นี่ ใช้งานง่าย เจ้า Limcat ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีตัว safe มาให้สองข้างเลยนะคะ สองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวา พานท้ายนะคะ สามารถยืดหดได้นะคะ ห้าระดับด้วยกันนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วตัวนี้นะคะ ตรงพานท้ายก็มีสายตีนตุ๊กแกนะคะ ไว้ให้พาดแขนนะคะ กันหลุดนะคะ เวลายิง คันหลังนะคะ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้คล่องและง่ายขึ้นนะคะ และไม่เจ็บเลยนะคะ ขอลองนะคะ อันนี้ปืนเคลียร์นะคะ อ่าขอลองน้ำหนักไกนะคะ น้ำหนักไกคือนิ่มมากนะคะ reset ไกสั้นมากนะคะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลองอีกรอบนะคะ นุ่มมากสั้นมากนะคะ ไกนะคะออกแบบมาให้เป็นรูปแบบตรงๆนะคะ ก็คือไม่เฉียงมากนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเหนี่ยวและการยิงนะคะ ป่าทุกคนเดี๋ยวเราไปลองยิงนะคะ เจ้า Limcat ตัวนี้กันนะคะว่ามันจะเจ๋งสมชื่อหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าคือปืน custom นะอ่ะไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ยิงไปแล้วนะคะสำหรับน้ำอิงแล้วน้ำอิงคิดว่าเป็นปืนที่มีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะคะ และ recoil อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะไม่หนักนะบวกกับไกนะคะ ยิงซ้ำนัดถัดไปได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าไกออกแบบมาเนี่ยให้เป็นไกที่ตรงนะคะ ยิงซ้ำได้เร็วนะคะ และ reset ไกสั้นนะคะ ดีเลยนะคะพานท้ายก็ยืดหดได้อะไรทุกอย่างเข้ากับสรีระของน้ำอิงเนาะ red dot ก็มองได้ชัดเจนนะคะปืนอะไรทุกอย่างลงตัวนะคะ magazine ปุ่มปลดอะไรก็ปลดได้ง่ายนะคะ ชักได้ไวนะคะ คันล้างก็ดีนะคะ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีงบประมาณในกระเป๋าค่อนข้างที่จะมากนะคะ ก็น้ำอิงคิดว่าถ้ามีไว้ก็คือไม่ไม่อายใครนะคะ แล้วก็ประดับบารมีนะคะ แขวนไว้ในห้องปืนที่บ้านนะคะ ไม่อายใครแน่นอนค่ะสำหรับกระบอกนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำอิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า น้ำอิงมีปืนอะไรใหม่ๆเด็ดๆ item เจ๋งๆนะคะ อย่าลืมติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ สุดท้ายนี้ขอกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ดาวให้อะไรกระทืบไลค์อะไรก็ว่ามาเลยค่ะรัวๆเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจน้ำอิงทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ